ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจเสนอ ศูนย์วิทย์ออนไลน์ Science at Home ในรายการ
ท่องโลกไดโนเสาร์ ตอน ซีซาแด็กไทลัส ซีซาแด็กไทลัส อาศัยอยู่ในช่วงยุคไทรแอสซิก ชื่อสกุลอิงจากซีซาบรุก ใกล้เมืองพรีออนทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิตาลี ที่ในสมัยนั้นมีสภาพภูมิอากาศแบบเขตร้อน ส่วนชื่อชนิดตั้งเป็นเกียรติ อุมเบรโต เวเนีย ผู้ค้นพบฟอสซิลในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และถูกจัดให้อยู่ในสกุล ยูดิมอร์โฟดอน แต่ได้รับการศึกษาและตั้งชื่อให้โดยนักบรรพชีวิน ฟาบิโอ มาโก ดอลลาเวคเคีย ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ฟอสซิลที่พบมีกะโหลกค่อนข้างสมบูรณ์ ยาว หก เซนติเมตร แสดงให้เห็นส่วนปากที่ประกอบไปด้วย ฟันสองคู่แรกรูปทรงกรวย และมีช่องว่างในปากก่อนถึงฟัน ที่มีขอบหยัก สามถึงเจ็ด หยักอีก สิบเก้า คู่ และมีปีกที่แผ่ออกยาวราวๆ หกสิบ เซนติเมตร ซีซาแด็กไทลัสมีความสัมพันธ์ในสายวิวัฒนาการใกล้ชิดกับคาเนียแด็กไทลัสจากอิตาลี และออสเตรเลียดาโคจากออสเตรเลีย ซึ่งรวมอยู่ในกลุ่มเทอโรซอร์จากยุคไทรแอสซิกที่มีฟันมีขอบหยักหลายหยักอีกหลายสกุล แต่ยูดิโมโฟดอนชนิดยูดิโมโฟรอนเรนซิดูเหมือนจะไม่ได้มีลักษณะโบราณเท่าเทอโรซอร์ยุคไทรแอสซิกอื่นๆ อย่างไรก็ตาม หากต้องการความชัดเจนในการจัดความสัมพันธ์ภายในกลุ่มเทอโรซอร์จากยุคไทรแอสซิก คงต้องรอให้มีการค้นพบซากที่สมบูรณ์จำนวนมากกว่านี้ สำหรับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะพบกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ใดนั้น โปรดติดตามชม ก่อนจากกันไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ